สวัสดีค่ะพี่น้องหลังจากย่างมาจนขาลากแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่ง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 เพิ่นนะเพิ่นพอแล้วดอกหนึ่งเพิ่นเบิ่งเบิ่งพี่น้องใส่ใส่ใส่ ดูใส่ เบิ่งโอ้สิดอกแรกแหกมานพี่น้องเอ้ยหลังจาก3 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ มึงเด้อพี่น้องมาเด้อฝันเด้อพี่น้องนี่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 พี่น้องโอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ่งแดงค่ะนี่ค่ะ เห็นปะค่ะพี่น้อง เฮ้ยใส่หมูเพิ่นเนาะมันนี่เนาะ คือมีดอกเดียวแพ้แว่อยู่คือบ่มีคูมีคิงเนาะ เห็ดเผิ่งแดงค่ะพี่น้อง มาเยอะขวัญเอ้ยได้หนึ่งดอก3 ชั่วโมงผ่านไปค่ะได้ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง มาเยอะขวัญเอ้ยอยู่ใส่นอหมูพวกอยู่ใส่นอ นี่ค่ะเห็ดเพิ่นผู้ดวงดีค่ะพี่น้องนี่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 3 ชั่วโมงได้ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง ก็ยังดีค่ะถือว่า เป็นนิมิตที่ดีเห็นแล้วดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยออกไปทางไหนอีกเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเบิ้งค่ะพี่น้องหาเบิ้งเพื่อมีหมูมีพวก อ่ะ โอ้ยได้แล้วดอกหนึ่งได้แล้วดอกหนึ่ง พี่น้องเอ้ยไปทางไหนเนาะออกไปทางไหนเนาะ ยางกันปีนภูขึ้นเขาลงห้วยขึ้นเขาลงห้วยมา3 ชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย บ่พอ เฮ็ดอีหยังล่ะเตะถิ่ม เฮ็ดกระเดือนใหญ่บ่ โอ้ย เฮ็ดกระเดือนใหญ่พี่น้อง อันนี้บางคนเขาก็กินแต่ว่าเฮาสิเอิ้นว่าเฮ็ดละงักแต่เพิ่นว่าเฮ็ดกระเดือน แต่เฮาเอิ้นว่าเฮ็ดละงัก แข็งๆมันมี ไอ้ในตีนมันสีบออันนั้นค่ะพี่น้อง มันสีบอเป็นปองค่ะพี่น้องมันสิเป็นตันๆและเป็นเส้นค่ะพี่น้องแต่เฮ็ดจังสันเฮาบ่กิน โอ้ยคือมีดอกเดียวเนาะอยู่ใส่น้ำหมูมันเนาะ อยากพออีกเด้ เก็บมวนๆค่ะพี่น้อง ได้ดอกเดียวก็ ดีใจเด้พี่น้องเอ้ย หาหมูหาพวกว่าพ่อ บ่มีหมู่มีพวก ย่างเลาะไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องหาทางลงเมื่อบ้าน หา อวยทางกลับบ้านละค่ะพี่น้อง ได้บ่ได้เฮาก็กลับกันละบัดทีนี้ ใช้เวลา หามา 2-3 ชั่วโมงละ มันออกอยู่ค่ะเห็ดนะคะแต่ว่าหาก มันเฒ่าค่ะพี่น้องเฮามาช้าโพด ป่าแถวนี้ก็เป็นตาได้ค่ะพี่น้อง ก็จะมีเห็ดอยู่ เนาะ
โหลโหลโหล ไปแหละมึงรู้บ่ เป็นอะไรป้าดาวได้ออกอยู่บ่ มามือใด เป็นอะไรอยู่ไส เจ้าพูดบ่ โลกอันเก่านะบอกที่โลกห้ากัน โอ้จะลองนอนเบิ่ง
โน่นนี่เป็นตาเห็ดออกแท้ เป็นแต่เป็นเห็ดผึ่งเนาะโน่น
โอ้ยหาเห็ดเพาะโอ้พาซุมนี้มาหาเห็ดนี่ กำลังหา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยน้ำเกาะโอ้โหพี่น้องเอ้ย
แน่แน่แน่น้ำโก้เลย
น้ำเกาะเลยจ้า
<laughs>
บ่ได้ออกเนาะ
หามึงดูแถวนี้บ่แม่นมันสิออกอีกบ่ เรามึงดูเรามึงดูโอ้ยตำน้ำ
โอ้
เขามาบ่ฮอดพี่น้องแถวนี้แสดงว่ามันออกอยู่
เพิ่นก็สิโทรบอกเพิ่นว่าคันโทร คันได้ออกบ่ได้ออกก็ให้โทรมาบอกกัน
ปลาเห็ดผึ่งเนาะแถวนี้ โอ้ยโอ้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 ยพี่น้องเอ้ย ใส่อีกเนาะมันออกไปทางไหนเนาะ ไปกันค่ะพี่น้อง ย่างเลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนนี้เขาก็สิโง่โค้งกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง มาใช้เวลาหามาก็3 ชั่วโมงแล้วค่ะ บ่ค่อยมีเป็นไหนนะคะพี่น้อง ถือว่าปีนี้เขาก็มาเลาะเบิ่งเนาะค่ะว่า มันสิออกบ่เพราะว่าทุกๆปีนะมันสิออกหลายค่ะแถวๆนี้ เขาได้มาจอบส่องเบิ่ง มันออกเป็นบางหม่องนะคะพี่น้องออกอยู่แต่กระเถาเพราะว่าเขา มารุ่นโพดมาซ่าโพดนะคะพี่น้อง เขาคิดว่ามันสิบ่ออกเพราะเขามาเบิ่งเรามันเฒ่าแล้วค่ะพี่น้อง ซุ่มเห็ดละโงกเห็ดผึ่งนะคะเห็ดผึ่งแดงเห็ดผึ่งเขาเขาเนาะมันเฒ่าค่ะพี่น้อง เขามาบ่ทัน อันนี้เขาก็สิโง่โค้งกลับแล้วค่ะพี่น้อง ย่างเลาะกลับล่ะ เมื่อยแล้ว ย่างโง่โค้งกลับเตาแล้วค่ะพี่น้องมาที่นี่ รู้สึกว่าส่งคือแล้วก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็ย่าง โค้งกลับแล้วบัดนี้ หาทางกลับกันแล้วค่ะพี่น้อง เลาะเตางูโค้ง พี่น้องเอ้ย เลี้ยงไปทางไหน ลงพี่บอก เลี้ยงไปทางนี้บอก
การแบบ
<laughs> แถวเลี้ยงหนึ่ง ไป แม่ป้าเพิ่นว่าให้เลี้ยงแถวหนากระดานไปเพิ่นว่า แถวเลี้ยงหนึ่งหนากระดาน เลาะเห็ด เลาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอ้ยอยู่ไสน้อหมู่พวกมันน้อเอิ้นหาก็เด้อ ออกไปทางไหนน้อ ตากะหกหกเด้พี่น้องเอ้ย หมุนอีกแล้วเด้ สาวผู้ไทยหมุนอีกแล้ว สวยหกกะหกอะดี ไปทางแล้วบอก เห็นแต่ทางอัน เขามุดกัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยดู เฮ็ดอัน เฮ็ดผึ่งดำค่ะพี่น้อง เฮ็ดผึ่งดำมันดำผึ่งดำอะไรเด้ จักดำเถ่าหรือดำไม่ยังเฮ็ดผึ่งดำ เด้อพี่น้อง เฮ็ดผึ่งดำมันเถ่า โอ้ย มุดป่าเลาะดอน หญ้าก็หกหก แต่หาเห็ด หมุนเห็ดหมุนโคกหมุนปลาพี่น้องเอ้ยอย่าถามเถอะ บ่โชคบ่หมานมีเห็ดดอกเดียว มาได้เลยค่ะ เห็ดผึ่งดำค่ะพี่น้อง ยกยังง่ายพากันเดินย่าง กลับสู่บ้านถิ่นสถานบ้านเฮา เมื่อยแล้วค่ะพี่น้องย่างกะเป็นดุมดิมดุมดิมแล้วค่ะ เฮ็ดกะบ่ออก เห็นไหมค่ะผม สาวไทยบูกับอัน แม่ป้าขาลุยเพิ่นเนาะค่ะ ไปแล้วผม เพิ่นไปก่อนละค่ะ แม่ป้าสายลุยเพิ่น มันนี้พะลุงมานำเพิ่นไปลงบ่อลงหนองกันค่ะ ซุมนี้แยกย้ายกันมาอันหาเห็ด แต่ก็บ่มานค่ะพี่น้องแต่คนละดอกสองดอก มีแต่เห็ดเถาทั้งหมดแล้วมัน มีเห็ดน้อยค่ะ คนก็มาหาค่ะพี่น้อง มีแต่ห้อยคนยาง แต่ผู้มาก่อนแต่เช้าก็อาจสิได้อยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าอัน ซุมหมู่เฮาอะมาสายแน่ ก็เลยอัน บ่ค่อยได้อะค่ะ ไปแล้วเพิ่นสองสาวเพิ่น กล้องก็สิเป็น บุบบับบุบบับเพราะว่าย่างกันค่ะพี่น้อง ย่างงูโค้งกับเตา บ่หมานค่ะพี่น้องมื้อนี้ ค่ะ
ไม่ได้ดอกคือบ่ต้องไปว่ะ
ค่ะพี่น้องเฮากะ มาฮอดรถฮอดหม่องแล้วค่ะบัดนี้เฮากะสิ ขอโตกลับบ้านกันก่อนนะคะมื้อนี้กะไปจนเมื่อยกันแล้วค่ะประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้วเฮากะ เมื่อยแล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพี่น้องไปเลาะกันมาจนเมื่อยแล้วค่ะคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ